ตำรวจภูธรภาค ห้า ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีกฤษดาพลยี่สาคร พลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคะเศรณี พลตำรวจตรียุทธชัยผัวประเสริฐ พลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์ประยูรศิริ พลตำรวจตรีพิเชษฐ์จิรนันท์สิน พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวี พลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือ พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒน์ชัย ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเข้มงวดการสืบสวนจับกุมผู้กระทำความผิด ลักลอบการเล่นพนันออนไลน์ในพื้นที่ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบทราบว่ามีการลักลอบเล่นพนันออนไลน์ในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายและจับกุมผู้กระทำความผิดจำนวนสองจุด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ต้องหาทั้งหมดทราบว่าร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณา หรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่น ซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหรือรับอนุญาตแล้วแต่เล่นพลิกแพลง หรือผู้เข้าใช้เล่นหรือเข้าพนันในการเล่นอันขัดต่อบทแห่งพระราชบัญญัตินี้ หรือกฎกระทรวง หรือข้อความในใบอนุญาต ตามพระราชบัญญัติการพนัน พ.ศ. สองสี่เจ็ดแปด มาตรา สิบสอง เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวคุณสามารถพงคำ โจคาซอย บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์นิติรัฐ